ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ครูผู้ช่วยด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นางสาวนูริฮัน สาเมาะดอแม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหินซ้อน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สระบุรีเขต 2 ขอนำเสนอข้อมูล การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย พอสังเขปค่ะ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวนูรีฮัน สาเมาะดอแม เกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2535 ภูมิลำเนา ตำบลบ้านน้ำบ่อ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านน้ำบ่อ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนดารุณศาสตร์วิทยา อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2563 งานที่ได้รับมอบหมาย ด้านการจัดกิจการการเรียนการสอน 1. ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 2. ปฏิบัติการสอนในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 3. ปฏิบัติการสอนในรายวิชาหน้าที่พลเมือง หลักสูตรต้านทุจริต ภาษาพาเพลิน ลูกเสือเนตรนารี แนะแนว ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 4. ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 5. ปฏิบัติการสอนในรายวิชาชุมนุมภาษาอังกฤษ ทุกระดับชั้น งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 2. เจ้าหน้าที่การเงินโรงเรียนบ้านหินซ้อน 3. ครูเวรประจำวันอังคาร 4. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย หมวดที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน ด้านที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยและรักษากฎระเบียบ รวมทั้งข้อตกลงของโรงเรียน ไม่เคยขาดราชการ แต่งกายเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบราชการ รวมทั้งปฏิบัติตนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูล ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่สั่งในหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย ด้านที่ 2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม คุณธรรมที่ยึดถือ สังคหวัตถุ 4 ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของข้าราชการครู ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในหลักคุณธรรม ศีลธรรม ในการช่วยเหลือผู้อื่น มีจิตสาธารณะ คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน รักและเมตตาต่อศิษย์ทุกคน ซื่อสัตย์ สุจริต และเสียสละต่อส่วนรวม ด้านที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามแนวทางวิชาชีพครู ที่กำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพ ปฏิบัติอย่างถูกต้อง เพื่อผดุงเกียรติและสถานะของวิชาชีพ ด้านที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักธรรมของศาสนา และยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยกระทำแต่ความดี ทั้งกาย วาจาใจ พร้อมทั้งปลูกฝังและส่งเสริมความพอใจให้กับนักเรียน ให้เห็นคุณค่าและความสำเร็จของความพอเพียง โดยสอดแทรกในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ด้านที่ 5 จิตวิญญาณของความเป็นครู ข้าพเจ้ามีจิตวิญญาณของความเป็นครู โดยเข้าสอนตรงต่อเวลา และสอนเต็มเวลา ถ่ายทอดความรู้อย่างเต็มความสามารถ เสมอภาค เป็นธรรมต่อผู้เรียน ช่วยเหลือและสนับสนุนผู้เรียนให้ประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจ จัดกิจกรรมใฝ่รู้ ใฝ่เรียน เป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ทุ่มเท เสียสละในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของครูในการปฏิบัติงานด้วยความจริงใจ มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และมีความศรัทธาในวิชาชีพของตน หมวดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดกระบวนการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตรในแต่ละรายวิชาที่จัดการเรียนการสอน จัดกิจการการเรียนการสอนที่มีความหลากหลาย โดยมีการวัดผลที่สอดคล้องกับกิจการการเรียนรู้ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาผู้เรียน และมีการทำรายงานผลการเรียนของนักเรียน มีการจัดกิจการการเรียนรู้ โดยอาศัยแหล่งการเรียนรู้จากสถานศึกษา มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และมีความทันสมัย ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมของห้องเรียน เพื่อเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน ตั้งกฎกติกา เวรประจำวัน และตรวจตราความเรียบร้อย เล็บ ผม เครื่องแต่งกายของนักเรียน ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่หมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้รู้เท่าทันผู้อื่น และให้รู้เท่าทันโลก มีความประพฤติ การแสดงออกทางวาจา และอารมณ์ที่เหมาะสม มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความกระตือรือร้น มีความมุมานะ ทุ่มเทให้กับการทำงาน เช่น การเข้าร่วมอบรมความรู้เกี่ยวกับการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ
ด้านที่ 4การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่น มีระบบบริหารหรือการจัดการทำงานเป็นทีมที่ดี เป็นสมาชิกที่มีคุณภาพ มีความสามารถในการทำงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ มีผู้นำที่มีประสิทธิภาพ มีภาวะผู้นำที่ดี ด้านที่ 5 งานกิจการตามภารกิจบริหารงานตามสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ อุทิศเวลาของตนให้แก่ราชการ สุภาพ เรียบร้อย และรักษาความสามัคคีระหว่างข้าราชการ และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหน้าที่ราชการ ด้านที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาไทยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียน โดยมีทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนที่ดีและเหมาะสม และนำประยุกต์คอมพิวเตอร์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยอาศัยแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา จัดทำสื่อการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปอย่างประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ และเห็นภาพได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมผลงานการนำเสนอ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณและสวัสดี